Uh-oh, we're in trouble. Something's come along and it's burst our bubble. Yeah, yeah. Uh-oh, we're in trouble.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม Oat ครับ
ผมอีทพวกเรา
Oat Ead ปิ๊ดปิ้ว
ปิ๊ดปิ้ว ก็วันนี้ เราสองคนได้ไปเจออะไรดีๆในเพจหนึ่งมา ซึ่ง มันโหดสัตว์ครับเราจะมาทำอะไรที่โหดสัตว์เหมือนมัน คือมันทำอะไรอะ Oat
มันแดกก๋วยเตี๋ยวแบบ
มันกินแล้วนะ
มันกินราดหน้าแบบพริก พูนๆเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยสวาปาม Oat พร้อมเอา กินนี่ เดี๋ยว
นี่มันทะเลเพลิง อยากรู้ว่าเด็กกินได้หรือเปล่า จริงแบบ
แต่ว่า ผมไม่เผ็ดนะผมพูดตรงผมไม่เผ็ด
ผมแค่นึกถึงวันวานที่เคย
ผมนึกถึงวันวานที่ผมเคย
เศร้าเฉยๆเออ เออ
โอ้ยให้เหงื่อให้เหงื่อให้เหงื่อ
เจ๊พ่อมึงไงแต่หน้ากูเป็นผื่นหมดเลย
ก็เดี๋ยว
เฮ้ยอีทยืมที่โกนหนวดเลยเด็ คืนนี้มีนัดหญิงว่ะไอ้อีทไปแล้วนะเว้ยใจมากเรื่องมีดโกนอ่ะ
อยากได้อะไร ให้หมดแล้วจะเอาอะไรอีกจะเอาอะไร